คนที่เกิดวันศุกร์แล้วนะคะ มาดูว่าคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยชีวิตของเขาจะมีความสุขสมชื่อหรือเปล่านะคะ เพราะดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวของคนที่มีความสุขนะคะ เอาละค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะเป็น The High Priestess ตั้งตรงใบที่สองเป็น Death ตั้งตรงและใบที่สามเป็น The Star กลับหัวนะคะ การงานนะคะ เริ่มต้นงานนะคะ สัปดาห์หน้าหวังผลสำเร็จทางด้านการทำงานขอให้อิงเพศหญิงเอาไว้นะคะ หวังผลสำเร็จทางด้านการงานขอให้อิงเพศหญิงต้องถือว่าผู้หญิงเนี่ยสัปดาห์หน้าจะให้คุณทีเดียว และมีมีมีพลังค่อนข้างสูงนะคะ หรือรวมไปถึงเจ้านายก็ได้ค่ะ เจ้านายนะคะ มีปัญหาหรืออะไรก็หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยลองเข้าไปคุยนะคะ โดยเฉพาะเจ้านายผู้หญิงค่อนข้างจะให้คุณนะคะสำหรับไพ่ไพ่ใบนี้ เอาละค่ะ ทีนี้มาดูในตำแหน่งที่สองเป็น Death นะคะ Death แบบนี้เนี่ยมันจะสื่อถึงว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินนะคะ แต่เป็นเงินอะไรที่เป็นเงินแบบเก่าๆอะค่ะ เงินเกี่ยวกับมรดกหรือว่าที่ดินอะไรพวกนี้นะคะ ต้องถือว่าก็ค่อนข้างจะไม่เลวนะคะสำหรับไพ่ใบนี้คนที่กำลังเจรจาค้าขายที่ดินอยู่ตรงนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างจะให้คุณนะคะ พอมาดูในตำแหน่งชีวิตรักแล้วก็ครอบครัวค่ะนะคะ ชีวิตรักและครอบครัว The Star กลับหัวแบบนี้คุณผู้ชมคะเรามาดูที่ผู้หญิงก่อนนะคะ คุณผู้หญิงที่แต่งงานแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าจะรู้สึกว่า เอ่ออยากจะปลีกวิเวกนะคะ อยากจะอยู่คนเดียวนะคะ ชีวิตจะไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกับคู่นะคะ บางบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะถึงขั้นที่ จะรู้สึกเหมือนกับว่าอยากจะแยกห้องนอนนะคะ อยากจะอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นคุณผู้ชายจะต้องทำความเข้าใจคู่ของตัวเองสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ คุณผู้หญิงจะปล่อยตัวโทรมทีเดียวค่ะนะคะ เวลาที่ไพ่ใบนี้เกิดขึ้นมันเป็นความเบื่อหน่าย มันรู้สึกว่าไฟทุกอย่างในตัวเนี่ยมันมอดออกหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดอ่อนของไพ่ที่ผู้หญิงจับได้นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้